สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริกร เอื้อกิจ รหัสนักศึกษา 6510730432076 ทรัพยากรสารสนเทศ เนื้อหาในบทเรียนนี้ ครอบคลุมถึงความหมาย ประเภท และลักษณะสารสนเทศ ที่มีในทรัพยากรแต่ละประเภท รวมทั้งหลักเกณฑ์ในการพิจารณา เลือกใช้ทรัพยากรสารสนเทศ เพื่อให้ผู้เรียนได้ทราบถึงลักษณะเฉพาะของทรัพยากรสารสนเทศ แต่ละประเภทเป็นเบื้องต้น ซึ่งจะช่วยให้สามารถสืบค้นสารสนเทศ ให้ตรงกับความต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความหมายและประเภท ทรัพยากรสารสนเทศหมายถึง สื่อหรือวัสดุที่ใช้เก็บบันทึกสารสนเทศ เราใช้วัสดุหลายรูปแบบในการบันทึก ทั้งนี้เนื่องจากสารสนเทศมีทั้งตัวอักษร ข้อความ รูปภาพ และเสียง ซึ่งอาจจัดกลุ่มทรัพยากรสารสนเทศได้เป็น 3 ประเภทคือ 1. วัสดุตีพิมพ์ 2. วัสดุไม่ตีพิมพ์ และ 3. ฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์